การดูแลเด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีอาการอ่อนเปลี้ยจากเคมีบำบัด ประกอบด้วย การประเมินอาการอ่อนเปลี้ย และการจัดการอาการอ่อนเปลี้ยร่วมกับบิดามารดาและเด็กป่วย สิ่งแรกที่พยาบาลควรทำในการดูแลเด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีอาการอ่อนเปลี้ยจากเคมีบำบัดนั้น คือการประเมินอาการอ่อนเปลี้ย ซึ่งสามารถสังเกตได้จากอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรงในการเคลื่อนไหวแขนขา ไม่มีแรงในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน นอกจากการสังเกตแล้ว มีเครื่องมือที่พยาบาลสามารถนำมาใช้ในการประเมินอาการอ่อนเปลี้ยจากเคมีบำบัดในเด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว ได้แก่ Child Fatigue Scale สร้างขึ้นโดย ฮอคเคนเบอรี่ และคณะ การจัดการอาการอ่อนเปลี้ยร่วมกับบิดามารดาและเด็กป่วย มีเป้าหมาย เพื่อให้เด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อช่วยเด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวสงวนพลังงาน เพื่อลดอาการข้างเคียงจากการรักษาที่ทำให้เกิดอาการอ่อนเปลี้ย และเพื่อให้เด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้รับการสนับสนุนด้านจิตใจและอารมณ์ การดูแลเพื่อให้เด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีอาการอ่อนเปลี้ยจากเคมีบำบัดได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ พยาบาลสามารถทำได้โดยการควบคุมสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆ ที่รบกวนการนอนหลับของเด็กป่วย
เพราะมันคือของดี เอาละครับทีนี้ตามผม เพื่อให้เพื่อให้ความมั่นใจพี่ก็บอกว่าจะกินเป็นเพื่อนก่อน และก็อยากให้ผมกินเพราะมันคือของดี
พยาบาลสามารถควบคุมเสียงโดยช่วยปิดเสียงแจ้งเตือนจากอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ เช่น Infusion Pump Syringe Pump เมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือน ควรรีบปิดเสียงไม่ให้มีเสียงดังรบกวนเด็กป่วยนาน พยาบาลสามารถควบคุมเสียงโทรทัศน์ภายในห้องเด็กป่วย โดยลดระดับเสียงโทรทัศน์ลง ไม่ให้เสียงดังรบกวนเด็กป่วย และควบคุมเวลาในการปิดเปิดโทรทัศน์ให้เป็นไปตามเวลาที่หอผู้ป่วยกำหนด พยาบาลควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยเสียงดังใกล้เด็กป่วย และบอกบุคลากรพยาบาล ญาติผู้ป่วยให้หลีกเลี่ยงการพูดคุยเสียงดังใกล้เด็กป่วย พยาบาลสามารถช่วยควบคุมแสงโดยปิดไฟในห้องเด็กป่วยหลังใช้งานเสร็จ รวมถึงปิดไฟบางดวงที่ไม่จำเป็นบริเวณในห้องผู้ป่วย และแนะนำบิดามารดาให้ปิดไฟบริเวณหัวเตียงขณะที่เด็กป่วยนอนหลับ พยาบาลสามารถควบคุมกลิ่นโดยการดูแลให้พนักงานทำความสะอาด รักษาความสะอาดในห้องเด็กป่วย โดยเฉพาะถังขยะ และแนะนำบิดามารดาให้รักษาความสะอาดของโต๊ะข้างเตียง ไม่เก็บอาหารที่มีกลิ่นรบกวนเด็กป่วยไว้ที่โต๊ะข้างเตียง พยาบาลสามารถช่วยควบคุมกลิ่นโดยการทำความสะอาดเตียงและบริเวณรอบเตียงไม่ให้มีกลิ่นเหม็นใกล้เด็กป่วย โดยทำเตียงอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง หากผ้าปูเตียงเปื้อนหรือสกปรกให้เปลี่ยนทันที รวมทั้งแนะนำบิดามารดาให้รักษาความสะอาดบนเตียงนอนของเด็กป่วยหลังเด็กป่วยรับประทานอาหารบนเตียง พยาบาลสามารถดูแลให้เด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวนอนหลับอย่างเพียงพอโดยไม่รบกวนเด็กป่วยขณะหลับโดยไม่จำเป็นหรือรบกวนให้น้อยที่สุด ดูแลให้เด็กป่วยงีบหลับเวลากลางวัน ควรทำกิจกรรมการพยาบาลที่มีเวลาใกล้เคียงกันพร้อมกัน เพื่อให้เด็กป่วยถูกรบกวนน้อยที่สุด และในกรณีที่ไม่มีความเร่งด่วน ควรยืดหยุ่นเวลาในการทำกิจกรรมการพยาบาลในขณะที่เด็กป่วยนอนหลับ การดูแลเพื่อช่วยเด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีอาการอ่อนเปลี้ยจากเคมีบำบัดในการสงวนพลังงาน พยาบาลสามารถทำได้โดยการช่วยเหลือเด็กป่วยในการปฏิบัติกิจกรรมต่าง พยาบาลสามารถแนะนำบิดามารดาให้ช่วยเหลือเด็กป่วยในการทำความสะอาดร่างกาย แนะนำบิดามารดาให้ช่วยเหลือเด็กป่วยในการเคลื่อนไหว เช่น การพยุงลุกนั่ง การพยุงยืน การพยุงเดิน ช่วยหยิบจับสิ่งของ แนะนำบิดามารดาให้นำภาชนะในการขับถ่ายมาให้เด็กป่วยขับถ่ายที่เตียง พยาบาลควรช่วยเหลือเด็กป่วยในการเคลื่อนไหว เช่น พยุงลุกนั่ง ช่วยหยิบจับสิ่งของ และดูแลให้บุคลากรพยาบาลช่วยเหลือเด็กป่วยในการทำความสะอาดร่างกาย เช่น ช่วยเช็ดตัว ช่วยเตรียมอุปกรณ์ในการทำความสะอาดช่องปาก พยาบาลสามารถช่วยเด็กป่วยในการสงวนพลังงาน โดยการแนะนำบิดามารดาให้สื่อสารแทนเด็กป่วย แนะนำให้สังเกตอาการผิดปกติ และความไม่สุขสบายของบุตร และแจ้งให้พยาบาลรับทราบแทนเด็กป่วยขณะที่เด็กป่วยหลับ การดูแลเพื่อช่วยลดอาการข้างเคียงจากการรักษาที่ทำให้เกิดอาการอ่อนเปลี้ย ได้แก่ การดูแลเมื่อเด็กป่วยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน อาการปวด อาการเบื่ออาหาร รับประทานอาหารได้น้อย และมีภาวะซีด แนะนำบิดามารดาให้ขอยาบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนให้เด็กป่วย เมื่อเด็กป่วยอาเจียนมาก ดูแลให้ยาบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน ก่อนได้รับเคมีบำบัด และให้ทุก แปด ชั่วโมง เมื่อเด็กป่วยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แนะนำให้บิดามารดาขอยาบรรเทาปวด และดูแลให้ยาบรรเทาอาการปวด เมื่อเด็กป่วยมีอาการปวด แนะนำให้บิดามารดาสังเกตอาการซีดโดยการดูสีผิว อาการเหนื่อยง่ายของเด็กป่วย และแจ้งให้พยาบาลทราบเมื่อสังเกตได้ว่าเด็กป่วยซีดลง พยาบาลควรติดตามผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ รายงานแพทย์เมื่อมีค่าฮีโมโกลบินต่ำกว่า แปด กรัมเปอร์เซ็นต์ เพื่อตามเลือดหรือส่วนประกอบของเลือดมาให้เด็กป่วย ดูแลให้สารละลายทางหลอดเลือดดำเมื่อเด็กป่วยรับประทานอาหารได้น้อย หรือมีความไม่สมดุลของสารน้ำและอิเล็กโทรไลต์ แนะนำบิดามารดาให้จัดหาอาหารที่มีประโยชน์ที่เด็กป่วยชอบ และเป็นอาหารสำหรับผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำมาให้เด็กป่วยรับ พยาบาลสามารถดูแลให้เด็กป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีอาการอ่อนเปลี้ยได้รับการสนับสนุนด้านจิตใจอารมณ์ โดยให้เด็กป่วยได้ทำกิจกรรมที่ไม่ต้องออกแรงมากบนเตียง ที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ และเด็กป่วยมีความชอบสนใจอยากทำ แนะนำบิดามารดาให้สนับสนุนเด็กป่วยในการทำกิจกรรมเบี่ยงเบนความสนใจที่เด็กป่วยอยากทำ เช่น ฟังเพลง วาดรูป ระบายสี อ่านหนังสือ เล่นเกม เล่นแท็บเล็ต ดูรายการโทรทัศน์ที่ชอบ แนะนำให้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเด็กป่วยที่มีอาการอ่อนเปลี้ยได้เข้าเยี่ยมเด็กป่วย หรือโทรศัพท์มาพูดคุยกับเด็กป่วยขณะที่เด็กป่วยอยู่โรงพยาบาล แนะนำบิดามารดาให้ปลอบโยนให้กำลังใจ จับมือ โอบกอดเด็กป่วยที่มีอาการอ่อนเปลี้ย เปิดโอกาสให้เด็กป่วยที่มีอาการอ่อนเปลี้ยได้ระบายอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น ร้องไห้ พูดคุย พยาบาลควรพูดปลอบโยนให้กำลังใจ สัมผัสตัวหรือจับมือ และโอบกอดเด็กป่วยที่มีอาการอ่อนเปลี้ย